สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมน้ำปอนรถซิ่งนะครับ วันนี้ผมจะมาพามาดูนะครับว่าผมมีรถอะไรมั่งนะครับ อ่านี่นะครับรถ รถคันหลักของผมนะครับ ไม่รู้ว่ารถอะไรแต่ตั้งชื่อว่า เอฟ อาร์ อาร์ นะครับ Ferrari นะครับ นี่นะครับ ระดับ X หนึ่งพันสิบเก้า นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ จูนเกียร์อย่างนี้นะครับ แล้วก็นี่นะครับรถราคาห้าแสนนะครับ ไม่รู้ว่ารถอะไรนะ นี่นะครับ ระดับ X หนึ่งพันยี่สิบ อันนี้คือเครื่องสิบสองล้านทั้งนั้นเลยนะ หกพัน อันนี้เปิดเพิ่งเปิดกล่องสุ่มเมื่อกี้นะ นี่ก็ล้อนะ ล้อนี่ก็เปิดกล่องสุ่มเมื่อกี้เหมือนกันนะครับ
มาช่วงนี้พาไปดูความกังวลของชาวบ้านครับหวั่นไม่ปลอดภัยหลังจากสะพานยกระดับที่ใช้
อันนี้ก็อันสองล้านทุกอันนะครับ นี่ก็สิบล้านทุกอันนะ เทอร์โบเพชร
เรื่องนี้เริ่มต้นจากที่ประชาชน
ส่วนอันนี้ก็ที่เปิดนะครับ ที่เปิดได้นะ
หลังเห็นการแยกตัวของสะพานยกระดับจากถนนบรมราช
อันนี้ก็เป็นอย่างนี้นะครับ
พฤกษ์ฝั่งขาออกเกรงว่า
มันก็จะเป็นอย่างนี้ทุกคันนะครับ แต่งเหมือนกันทุกคันนะ
ข่าว เจ็ด เอช ดี ของเรา
ไม่เหมือนกันแค่ลายกับล้อนะครับ
เปิดจราจรตามปกติสอบถามไปยังนักวิชาการ
นี่ครับ เหมือนกันทุกอย่าง
เจ้าคุณทหารลาดกระบังเผย
นี่นะ
สอบเชิงลึก
แต่ไม่เหมือนกันลายนี่นะครับ
เกิดจากฐานรากเสา
นี่นะครับ ลายมีอย่างนี้นะ
ซึ่งโดยทั่วไปสะพานจะสามารถขยับยืดหยุ่นได้ประมาณ ห้าถึงสิบ เซนติเมตรส่วนลักษณะจะ
แล้วก็ชุดแต่งนะครับ
ทางด้าน
ชุดแต่งก็มีต่างกันแค่ อ่ารถกระบะนะครับ นี่นะครับ คันนี้นะ
ที่รุนแรงหรือไม่สาเหตุเบื้องต้นอาจจะเกิดจากฐานรากเสาเข็มทรุดหรือดินทรุดตัว
เอ้ย ไม่ใช่สิ รถซูเปอร์นะครับ
โครงสร้างของสะพานนั้นยังสามารถรองรับน้ำหนัก
ไปนะครับ เราไปดูซูเปอร์กันนะครับ นี่นะครับ ซูเปอร์นะ
ให้สามารถใช้งานได้ตามปกติ
นี่นะ อันนี้นะครับ ก็แต่งเหมือนเมื่อกี้เลยนะครับ แต่ระดับมันจะไม่เท่ากันนะ นี่นะครับ นี่นะครับ ผมใช้อันนี้นะ นี่นะ ถ้าไม่ใส่จะเป็นงี้นะ ใส่แล้วมันเป็นอย่างนี้นะครับ ผมชอบแบบนี้ อันนี้ก็ตอนแรกจะเป็นแบบนี้ ใส่มาจะเป็นงี้นะครับ แต่อันข้างหลังที่ผมไม่ใส่คือ อันนี้มันจะเห็นท่อหน่อยนึงใช่ไหม พอใส่ไปมันมองไม่เห็นเลยนะ ผมเลยไม่ชอบ ก็เลยเอาออก แล้วก็ไปดู Ford จี ที นะครับ นี่นะครับที่เพื่อนผมแนะนำมานะครับ รถคันนี้ราคาแปดแสนนะครับ นี่ระดับ X หนึ่งพันสิบแปด นะครับ ก็แต่งเหมือนคันเมื่อกี้เลยยกเว้นล้อกับลายนะครับ อ่า แล้วก็เบาะด้วยนะครับ Ford จี ที อันนี้เป็นเพื่อนผมมันบอกว่ารถซุปเปอร์คาร์นะครับ เป็นรถราคาแปดแสนนะครับ อันนี้มัสแตงนะครับ สี่แสน กว่าๆนะครับ ระดับ X หนึ่งพันสิบเก้า นะ ก็แต่งเหมือนคันอื่นๆนะครับ แล้วก็รถกระบะนะครับ คันนี้คือรถกระบะซิ่งนะครับ ก็แต่งเหมือนคันอื่นๆนะครับ ก็จะมีลายแบบนี้นะครับ เมื่อคืนก็มีตังอยู่สี่ร้อยยี่สิบเอ็ดล้านนะครับ ก็ เอามาแต่งนะครับ แต่เมื่อคืนแต่งแค่ Ford จี ที กับ R นี่นะครับ Ford จี ที คันนี้กับ รถคันนี้นะครับ รถคันนี้ผมชอบนะ เพื่อนไม่ได้แนะนำมา แต่อันเนี้ยเพื่อนผมมันฝากมานะครับ ช่องเพื่อนผมคนนั้นชื่อว่ามิสเตอร์เปาเปา Channel นะครับ ก็อันนี้คือรถคันแรกผมก็ปกตินะครับ แต่ว่ารถคันแรกผมมันจะมีอันที่ไม่ไม่เหมือนคนอื่นอย่างนึงนะครับ คืออันนี้เลยนะ นี่นะครับ มันใส่อันนี้ นี่คือรถมอไซค์ที่เปิดกล่องสุ่มได้เมื่อกี้นะ นี่นะครับ อ่า สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ